สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูอัชราวรรณจันทโคตรในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี สิบปีสปช วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านสะกดคำและสังเกตตัวสะกดกันค่ะ ตัวสะกดเป็นพยัญชนะที่ใช้บังคับเสียงท้ายคำ หรือพยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายสระ และมีเสียงประสมเข้ากับสระ มาตราตัวสะกดมีอยู่แปดแม่ นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ ว่ามีแม่อะไรบ้าง ไหนเรามาลองทบทวนมาตราตัวสะกดกันก่อนนะคะ มาตราตัวสะกดตรงแม่ ได้แก่ แม่กง แม่กลม แม่เกย และแม่เกลนะคะ และมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงแม่ ได้แก่ แม่กล แม่กก แม่กบ และแม่กดนะคะ ต่อมาให้นักเรียนอ่านสะกดคำและสังเกตตัวสะกดกันนะคะ คำแรก สอ เอีย งอ เสียง ดอ อะ งอ ดัง อ่านว่า เสียงดัง นะคะ คำนี้มีสองพยางค์ด้วยกันนะคะ นักเรียนสังเกตตัวสะกดค่ะ พยางค์แรก ตัวสะกดคือ แม่กงนั่นเองนะคะ พยางค์ที่สองค่ะ ตัวสะกดคือ แม่กงเช่นเดียวกันค่ะ คำที่สอง ปอ แอ ดอ แปด สอ อ กอ ศอก อ่านว่า แปดศอก พยางค์แรกคำว่าแปด มาตราตัวสะกดไหนสะกดอยู่คะเด็กๆ อ่า แม่กดนั่นเองค่ะ ต่อมาพยางค์ที่สองค่ะคำว่าศอก มาตราที่สะกดอยู่คือ มาตราตัวสะกดแม่กกค่ะ คำที่สาม สอ แอ งอ แสง ดอ แอ ดอ แดด อ่านว่า แสงแดด คำนี้มีสองพยางค์ พยางค์แรกคือคำว่าแสง มาตราตัวสะกดแม่ไหนสะกดอยู่คะ อ่า แม่กง ต่อมาพยางค์ที่สองคำว่าแดด ก็คือมาตราตัวสะกดแม่ กดนั่นเองค่ะ คำที่สี่ ยอ อา ยอ ยาย ไม้โท ย้าย ขอ อ งอ ของ อ่านว่า ย้ายของ นักเรียนสังเกตพยางค์แรกค่ะ คือคำว่าย้าย คำว่าย้าย มีมาตราตัวสะกดแม่ใดสะกดอยู่คะนักเรียน เก่งมากค่ะแม่เกย พยางค์ที่สอง คำว่าของ มีมาตราตัวสะกดใดสะกดอยู่คะนักเรียน อ่า เก่งมากค่ะ แม่กงค่ะ คำที่ห้า ผอ โอ ลอ ผล บอ อุ ยอ บุญ อ่านว่า ผลบุญ นักเรียนจะเห็นว่าคำสองพยางค์นี้มีตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ซึ่งทั้งสองคำนี้เป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กลนั่นเองค่ะ ลอลิง และยอผู้หญิงจะออกเสียงเป็นนอหนูค่ะ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านสะกดคำและสังเกตตัวสะกด ได้ที่หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน ภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที หน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ